ฝันเห็นเงินเต็มห้อง สัญญาณดีสำหรับโชคลาภ การงานและความรักมาลองฟังกันคะ ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายถือเป็นความฝันที่หลายคนมองว่าเป็นลางบอกเหตุถึงโชคลาภ การเงินและโอกาสที่กำลังจะเข้ามาแต่ความหมายอาจแตกต่างกันไปตามรายละเอียดในฝัน ความหมายโดยรวม การเห็นเงินหรือทองมากมายสื่อถึงโชคลาภความมั่งคั่งและโอกาสใหม่ๆ อาจหมายถึงสิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นเงินงานหรือความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามา แต่บางตำราก็เตือนว่าอาจมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่หรือสิ่งที่ได้มาอาจทำให้เสียไปบางอย่างเช่นกัน ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายด้านโชคลาภ การฝันถึงเงินทองจำนวนมากมักเป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับลาภลอยและความมั่งคั่ง โดยมีความหมายได้ดังนี้ ความหมายด้านโชคลาภ มีเกณฑ์ได้ลาภลอยเช่นของขวัญเงินพิเศษหรือโอกาสไม่คาดคิด เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะตัวเลขที่เกี่ยวกับ หก แปด เก้า หากทำธุรกิจหรือการค้าขายจะมีลูกค้าใหม่หรือกำไรเพิ่ม เงินทองที่เห็นมากมายอาจหมายถึงโอกาสทางการเงินใหญ่ๆที่กำลังเข้ามาเช่นการลงทุนหรือหุ้นส่วนที่ดี หากในฝันได้จับเงินทองด้วยมือจะยิ่งหมายถึงลาภลอยแบบจับต้องได้จริง แต่ถ้าในฝันเห็นเงินทองแล้วจับไม่ได้หรือหายไปต่อหน้าอาจเตือนว่าลาภที่ได้มาอาจอยู่ไม่ทนหรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปเร็ว ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายด้านการงาน ความฝันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภ แต่ยังสะท้อนถึงโอกาสและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยค่ะ ความหมายด้านการงาน ได้รับโอกาสใหม่ๆ อาจมีงานใหม่เข้ามาหรือได้โปรเจกต์สำคัญที่สร้างรายได้ก้อนโต งานที่ทำอยู่จะเห็นผลตอบแทน ถ้ากำลังลงทุนลงแรงกับงานหรือธุรกิจ จะเริ่มมีผลลัพธ์ที่ดีและคุ้มค่า การเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน เงินทองที่มากมายสื่อถึงการยกระดับฐานะในงาน ผู้ใหญ่สนับสนุน มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากหัวหน้า เจ้านายหรือผู้มีอำนาจ ถ้าในฝันเห็นเงินทองแล้วรู้สึกกังวลหรือหนักใจอาจเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังเผชิญ แรงกดดันทางการเงินในงานเช่นภาระที่ต้องรับผิดชอบมาก โดยรวมถือว่าเป็นฝันที่ดีเรื่องงาน แต่ก็เตือนให้ระวังการใช้เงินจากงาน อย่าให้รายได้มากกลายเป็นภาระการใช้จ่ายค่ะ ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายด้านความรัก เงินทองในฝันไม่ได้แปลว่าเรื่องการเงินเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงคุณค่าความผูกพันและความมั่นคงในความรักด้วยค่ะ ความหมายด้านความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่มีฐานะดีหรือมีความมั่นคงในชีวิตเข้ามาสานสัมพันธ์ บางครั้งยังหมายถึงคนที่พร้อมเกื้อหนุนส่งเสริมให้ชีวิตคุณดีขึ้น คนมีคู่ อาจได้รับของขวัญของมีค่าหรือการช่วยเหลือด้านการเงินจากคู่รัก ความสัมพันธ์มีแนวโน้มไปในทางมั่นคงมากขึ้น อีกแง่หนึ่ง เงินทองมากมายในฝันอาจเตือนถึงความโลภความหึงหวง หรือความไม่ไว้วางใจในความรัก ถ้าในฝันคุณรู้สึกกังวลกับเงินทอง อาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่ถูกกดดันด้วยเรื่องผลประโยชน์ สรุป ถ้าฝันแล้วรู้สึกสุขใจความรักมีเกณฑ์มั่นคงได้รับการดูแลเอาใจใส่ ถ้าฝันแล้วรู้สึกหนักใจความรักอาจต้องระวังปัญหาเรื่องผลประโยชน์หรือความไม่จริงใจ ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายด้านสุขภาพ แม้ฝันเรื่องเงินทองจะไม่ใช่ฝันที่ชี้ตรงๆเรื่องร่างกาย แต่ในตำราทำนายฝันมักตีความเชื่อมโยงถึงความเครียดภาระและสุขภาพใจค่ะ ความหมายด้านสุขภาพ ถ้าในฝันรู้สึกดีมีความสุขกับเงินทองหมายถึงสุขภาพโดยรวมแข็งแรงจิตใจสดใสมีกำลังใจที่จะดูแลตัวเอง ถ้าในฝันเห็นเงินทองมากแต่รู้สึกกังวล แบกภาระ อาจสะท้อนถึงความเครียดความกดดันหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ บางตำราว่าไว้ว่าอาจมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพกระทันหันเช่นต้องไปหาหมอซื้อยาหรือวิตามิน ถ้าเห็นเงินทองแล้วจับไม่ได้หรือหายไปอาจหมายถึงร่างกายกำลังส่งสัญญาณให้คุณใส่ใจมากขึ้น ไม่เช่นนั้นอาจเสียสุขภาพไป เคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพ ทำบุญเกี่ยวกับยาอาหารหรือของใช้ในโรงพยาบาล หมั่นออกกำลังกายและพักผ่อนเพื่อลดความกังวลจากเรื่องเงินทอง ใช้พลังงานจากฝันนี้เป็นแรงผลักดันในการดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ประเภทของเงินในความฝันจะช่วยให้การทำนายละเอียดและตรงมากขึ้น ความหมายของเงินแต่ละแบบแตกต่างกันไป ตามตำราโบราณที่เชื่อมโยงกับลาภ ผลประโยชน์และเรื่องรอบตัว ประเภทของเงินในความฝันและความหมาย เงินเหรียญมักหมายถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต้องแก้ไข มีรายรับเข้ามาแต่ไม่มากอาจมาในรูปแบบของของขวัญหรือเงินก้อนเล็ก เตือนให้ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เงินธนบัตรแบงก์สื่อถึงโชคลาภก้อนใหญ่การเงินคล่องตัว การงานจะได้รับการยอมรับผลตอบแทนสูง แต่ถ้าฝันว่าแบงก์ขาดหรือเก่าอาจเจออุปสรรคเรื่องหนี้สิน เงินทองแท่ง ทองคำ หมายถึงความมั่งคั่งมั่นคง มีเกณฑ์ได้ลาภลอยใหญ่หรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ความรักจะได้รับความจริงใจมั่นคงมากขึ้น เงินปลอม เงินที่ใช้ไม่ได้ สื่อถึงความผิดหวังหรือความไม่จริงใจจากคนรอบตัว ระวังถูกหลอกหรือทำสิ่งใดแล้วไม่ได้ผลลัพธ์จริง เตือนให้รอบคอบในเรื่องการลงทุน เงินใหม่เอี่ยม เงาวับ หมายถึงโอกาสสดใสการเริ่มต้นใหม่ เหมาะกับการลงทุนหรือตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิต เงินสกปรก ขาดยับ เป็นสัญญาณเตือนเรื่องการเงินอาจมีปัญหา มีเกณฑ์เสียเงินโดยไม่คาดคิดหรือมีคนใกล้ตัวสร้างภาระ ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายข้อควรระวัง แม้ความฝันนี้จะมีนัยถึงโชคลาภและความมั่งคั่ง แต่ตำราทำนายฝันก็เตือนบางอย่างที่ควรรู้ไว้ค่ะ ข้อควรระวัง รายได้มากแต่รายจ่ายก็สูงตาม อาจได้เงินก้อนใหญ่แต่ถ้าไม่บริหารให้ดีก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ถูกหลอกลวงทางการเงิน ควรระวังการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป หรือคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ ความเครียดจากเรื่องการเงิน เงินทองที่มากมายในฝันบางครั้งสะท้อนถึงความกังวลและแรงกดดันในชีวิตจริง ความสัมพันธ์ที่ผูกพันด้วยผลประโยชน์ ระวังความรักหรือมิตรภาพที่แฝงด้วยเรื่องเงินทองมากกว่าความจริงใจ ปัญหาสุขภาพที่ทำให้เสียเงิน อาจมีเหตุให้ต้องใช้เงินไปกับการรักษา ค่ายาหรือค่าตรวจสุขภาพ ฝันว่าเห็นเงินทองมากมายเคล็ดลับเสริมดวง เพื่อให้โชคลาภการงานความรักและสุขภาพดีขึ้นตามความฝันนี้ลองทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ทำบุญเกี่ยวกับเงินหรือของมีค่า บริจาคเงินให้ผู้ยากไร้ ซื้ออาหารเครื่องใช้หรือสร้างกุศลที่เกี่ยวข้องกับทองเหลือง เงิน วัตถุมงคล สะสมเครื่องรางโชคลาภ เช่นเหรียญมงคล ถุงเงิน ถุงทอง พระพิฆเนศทองแดง เหล็กน้ำพี วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ แบ่งเงินเก็บเงินลงทุนและเงินใช้จ่ายให้ชัดเจน เคล็ดลับเสริมดวงการงาน ตั้งเจตนากับงานที่ทำ ทำงานด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณเพื่อความสำเร็จและโอกาสใหม่ๆ ปรับปรุงทักษะและความรู้ การลงทุนเวลาในตัวเองมักนำไปสู่โอกาสและรายได้ที่มากขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ให้ความสำคัญกับความจริงใจ แสดงความรักและความเอาใจใส่ต่อคู่หรือคนใกล้ตัว ทำบุญถวายของมีค่า ผลไม้มงคล เพื่อเสริมความรักให้มั่นคงและยั่งยืน หลีกเลี่ยงความโลภหรือหวังผลประโยชน์ ทำให้ความสัมพันธ์บริสุทธิ์และแข็งแรง เคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพ ดูแลตัวเองและพักผ่อนเพียงพอ ลดความเครียดจากเรื่องเงินทอง ทำบุญเกี่ยวกับยาอาหารหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเสริมดวงให้สุขภาพแข็งแรง ออกกำลังกายและกินอาหารมีประโยชน์ รักษาสมดุลกายใจ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากติดตามช่องไว้เพื่อรับเรื่องราวตีความฝันและเคล็ดลับเสริมโชคใหม่ๆทุกวันค่ะ